วันนี้เราอยู่กันใน map ที่ชื่อว่า Skibidi Tower Defense อีกทีหนึ่ง เพราะตอนนี้นี่ได้มาแล้ว Summoner Pencil ระดับ Legendary ซะด้วย damage นะครับ อยู่ที่ 1,000 ถ้าอัพเต็ม range 30 cooldown 0.2 แต่ที่เด็ดของมันนะครับ คือ skill Summoning อัญเชิญ Pencil Man ด้วยเลือด 250 หน่วย ทุกๆ 30 วิ ดียังไงต้องพาไปดู รีวิวกันหน่อย โหมด Hard แล้วก็ Fast Mode ปะเริ่ม 15 วิ เริ่มจากนี่ก่อน 1 ตัว Pencil Man นี่แหละตัวที่จะถูกอัญเชิญ อัญเชิญยังไงเดี๋ยวพาไปดู รอบนี้เราจะแก๊งดินสอล้วนๆนะครับ ก็ไม่ล้วนซะทีเดียวนะครับ 99% เพราะเรามีนี้ด้วย <laughs> เราจะไปเน้นที่ Summoner Pencil แทนเป็นหลักนะครับ สองตัว นี่บอกเน้น ตัวที่ 2 มาแล้ว Pencil Man <laughs> หลุดไปหนึ่งไม่เป็นไร wave 4นะครับ ตอนนี้จะ wave 5แล้ว โอเค เอานี่อ่ะ แล้วก็ปลุกมาเลยแล้วกัน นี่คือ Summoner Pencil อึ๊บ นี่เห็นไหม นี่คือการอัญเชิญที่ว่านะครับ มีน้อง Pencil น้อย น่ารักจังเลย คือมันจะมีไหมสักโหมดหนึ่งอะเลี้ยงมนุษย์กล้องเป็นสัตว์เลี้ยงอะไรอย่างนี้ <laughs> นี่แหละครับคอนเซปต์อัญเชิญให้มันวิ่งบนถนน จากนั้นก็ให้มันออกอาละวาดเต็มที่ อ๋อแต่ว่าความยากอยู่ตรงนี้นะครับ นักอัญเชิญนี่คือ DPS ไม่ได้เลย เห็นไหมเลเวล0 damage อยู่ที่ 150 range 20 cooldown 1 อัปเกรดขั้นต่อไป 1,000อ๋อนั่นหลุดไปอีกตัวอ่ะอัปเกรดก่อนนี่อัปเกรดแล้ว โอเค แต่อัปเกรดแล้วนะครับดู damage 250 range 23 cooldown 0.8 DPS สรุป 300 เพิ่มมากระจึงนึง <laughs> คือของเจ๋งมันอยู่ตรงนี้ นี่เลือดเนี่ยเลเวลมา 1,000 แล้วและอัญเชิญทุกๆ 25 วิ แต่มันบริหารยากนะครับ ตัวมันเหมาะเป็นหน่วย support มากกว่า ดังนั้นถ้าอยากจะเล่นจริงๆ ควรมีตัวทำ damage หลักไว้ด้วย <laughs> ไม่อย่างนั้นนะครับนะหลุดยาวนะหลุดยาวเลย โอ้โห คือข้อดีคือถ้าเกิดมากันเป็นขโยงเงี้ย เราเอากองทัพที่สอช่วยได้ไง แต่ว่า โอ้โห ดูสิ อุ้ยหลุดยาวอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยว เรียบร้อย <laughs> แตกว่ะ นั่นแหละครับ ถ้าบริหารไม่ดีนะ มีแตก เอาแต่พูดเล่นไม่ทัน <laughs> มาเอาใหม่ wave 10นะตะกี้ แต่รอบนี้เปลี่ยนนิดนึงนะครับคือพูดมากไม่ได้นะ พูดมากเดี๋ยวโฟกัสหลุด โอเค wave 11นะครับ 2,000 อัพได้ยังนี่ อัพได้แล้ว นี่ตอนนี้เลเวล2นะครับ damage อยู่ที่ 500 range 25 cooldown 0.6 DPS 833 อัปเกรดขั้นถัดไป 4,000 ส่วนตัวอัญเชิญนี่ ตอนนี้เลือด 2,500 นะครับ มาทุกๆ 20 วิ เวลามันทำงานนะครับ มันจะเอาตัวเข้าปะทะ ร่างกายต้องการการปะทะนะครับ ดูดูดู นี่ ถ้าเกิดว่า คือเอาเลือดกับเลือดมาหักลบกันไงถ้าเกิดว่าเลือดเราเหนือกว่านะครับหัวดินสอก็ได้ไปต่อแต่ถ้าเลือดเราน้อยกว่าหัวดินสอเราแตกนะครับ ข้อดีก็คือมันมาตั้งแต่ต้นคอ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดมันหลุดไปสักตัวแล้วเลือดเหลืออีกติ่งนึงอ่ะหมดห่วงเลย อัปเกรดก่อนนี่ตอนนี้เลเวล3นะครับ damage 750 range 28 cooldown 0.4 DPS อยู่ที่ 1,875 ส่วนตัวอัญเชิญเนี่ยเลือด 5,000 อัญเชิญทุกๆ15 วิมันเจ๋งตรงนี้ถ้าอยู่กันเป็นกองทัพนะโหดมาก แถมตีได้ด้วยเนี่ยตัวหลักสร้างอีกตัวเลยเนอะ อัญเชิญกันมาเยอะๆนี่นะครับให้ดูว่า4ตัวจริง แน่ไม่ได้ละมันขึ้นแล้วว่า สร้างได้แค่4ตัวเท่านั้นไม่เป็นไร ดูนี่ร่างกายต้องการการปะทะเอาแตก <laughs> หากร่างกันเลือดเราน้อยกว่านะมันเลยแตก หัวหน้าแก๊งวิ่งนำลูกน้องวิ่งตาม <laughs> โอ้โหเนี่ยเท่จังเลย คือเราแบบกองทัพแก๊งดินสอนี่ชนะแต่แพ้พี่ Evil Overload นะครับ ไม่เป็นไร น่าจะรอดแหละเนอะ จัดการก่อนจัดการก่อนยังไม่ skip จัดการโอ้เลือด 20,000 ดินสอแตก ดินสอแตก แตกอีกแล้ว <laughs> ตึงเกินรอบนี้ แต่น่าจะรอดโอเครอด wave 18นะครับอัปเกรดด้วยตัวล่าสุด level max กันแล้วนะครับตอนนี้ damage อยู่ที่ 1,000 นะครับ range 30 cooldown 0.2 DPS ออกมา 5,000 เลย ใช่ไหม250เนอะ 5,000 ถูก ส่วนตัวอัญเชิญนะครับเลือด 10,000 อัญเชิญทุก10วินี่แหละเจ๋ง เนี่ยพอเขาจำนวนเยอะนะแล้วเราจำนวนเยอะบ้าง เหมือนทำสงคราม <laughs> แกงหัวส้วมปะทะหัวปากกา เรากำลังก่อสงครามกันอยู่นะครับ ดู ร่างกายเกิดการปะทะกันขั้นสุด แต่ว่าจากที่ลองเล่นนะครับถ้าเจอบอสตึงๆเนี่ยยังสู้ไม่ไหว เพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะสร้าง godly ท้ายๆ wave เลย เพื่อการันตีชัยชนะ <laughs> เอามันต้องสร้างนะไม่อยากแพ้ อยากชนะ เก็บตังไปหาซื้อตัวดีๆ จะเอาคอนเทนต์แพ้มันก็เสียดายอยู่ นี่ สไตรเดอร์ปะทะหัวดินสอ wave 21นะครับ โอ้โหดูมาเป็นกองทัพ ถ้าใครอยากเห็นความง่ายแบบเล่น Easy Mode นะครับ ลง Godly ตัวเดียวจบแต่ถ้าใครอยากเห็นความวอดวาย ลงแก๊งหัวดินสอนะครับ แต่วอดวายใครอีกเรื่องหนึ่งเนี่ย เฮ้ย mutant มา นี่ level max 2ตัวแล้วนะครับ auto skip ด้วย mutant นี่ตัวตึงนะเลือดมัน 50,000 โอ้โหต้อง ดินสอ level max ปะทะกัน5ครั้งต่อตัวตึงอยู่เหมือนกัน เห็นป่ะ โดนกวาดหมดเลยแล้วเจอบอสเลือด 200,000 เลือดหลักล้าน เอาไม่อยู่จริงๆปะทะ2ต่อ2 1ที เรียบร้อย mutant กับ mutant เถอะถ้าเลือดไม่เต็มก็สู้ไม่ได้อะ <laughs> level max 3ตัวนะครับนี่อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง ความเป็นไทยกำลังมาเยือน โอเค level max หมดแล้วตอนนี้นะครับ wave 26นะครับตอนนี้ ผมว่าเราเก็บตังเตรียม godly ได้เลยเนอะ นี่ผมเพิ่งรู้นะวางตรงนี้ได้ด้วย อีกที่หนึ่งตรงนี้ก็ได้ เนี่ยระหว่างกล่องขอแค่เป็นพื้นที่ว่างพอ <laughs> เอาตรงนี้แล้วกันนะ อัปเกรดเท่านี้ก็การันตีชัยชนะ ชัยชนะที่มี godly นะครับ <laughs> ไม่มีก็เหนื่อยหน่อย <laughs> wave 27นะครับโอ้โหตอนนี้กองกำลังเราได้เปรียบนะครับมี godly เฝ้าท้ายประตูมีกองทัพหัวดินสอ พร้อมจริงๆดู Strider มาแล้วกองทัพเราอยู่นู่นปะทะ เฮ้ย น่าใส่เพลงสงครามจริงๆเนอะ <laughs> โอ้โห mutant เอาว่ะเอาเรื่องจริง mutant เลือดมันเยอะไง เนี่ย Hacker Toilet เนี่ยเลือด 150,000จะเอาไม่อยู่นะครับอ๋อนี่ elite มาแล้ว โอ้โห ไม่ต้องห่วงนะครับถ้าตัวไหนหลุดก็ให้ godly จัดการเอา เนี่ย mutant หลุด Cloner มา TV Claw มา อ๋อใช่นึกออกแล้วขอตั้งชื่อแก๊งเหล่านี้ว่านักรบสปาร์ตาก็แล้วกัน <laughs> godly ช่วยเคลียร์ที เนี่ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหโดนตีตื้นไม่ต้องห่วง godly ปิด job ให้ นี่ตัวหลักมาแล้ว rocket laser เลือด 200,000 เหลือ100,000 เดียว10,000 10,000ปะทะปะทะ ตัวใหญ่กว่า <laughs> ไม่ต้องห่วงแตกแล้ว แตกกลางทางสี่แยกเลย โอ้โห เนี่ย <coughs> ตัวสุดท้ายอ๋อมีอีกตัว แฮกเกอร์ 50,000 40,000ปะทะ เฮ้ยแตกก่อน <laughs> ไม่เป็นไร Summoner Pencilman นะครับ คือผมว่าเหมาะเล่นด่านพวกที่มันแบบถนนเป็น one way อ่ะ ไม่มีการแบบเดินวนไปวนมาแบบเนี้ยเพราะว่า นี่ไงนักรบสปาร์ตาของเรามาเนี่ยต้นคอ ดังนั้นถ้าตัวไหนหลุดนะครับ เราให้พวกนี้ช่วยเก็บได้ แต่ข้อเสียคือมันเป็นตัวทำ damage หลักไม่ค่อยได้นะครับ ควรจะมีตัวหนักๆจัดหลักๆอยู่สักตัวหนึ่งเช่น นักขุดในตำนานวางตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย อีกแล้ว <laughs> อ่ะก็คลิปนี้มีเท่านี้ครับทุกคน สวัสดีครับ